กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนี้มาพบผมเลยนะครับผมวันนี้มีคลิปคุยหลังเกมนะครับเมนยูพบกับอาร์เซนอลเนาะก็มาดู11ผู้เล่นจริงของฝั่งเมนยูกันนะครับผมประตูเป็นเดวิด เดเคอานะครับแบ็กซ้ายเป็นอเล็กซ์เตเลสแบ็กขวาเป็นดิโกดาโลนะครับกองหลังเป็นวารานผู้ดีเลิฟนะครับผมก็ดับแม็กไวเนาะเพราะว่ามีข่าวโดนขู่วางระเบิดนะครับผมเนาะก็ให้กำลังใจนะครับกองกลางเป็นมาติชูกับแม็กซ์มิเน่นะครับปีกซ้ายเป็นซานโชปีกขวาเป็นเอลังกานะครับเพลย์เมเกอร์เป็นบรูโน่ เฟร์นันเดสหน้าเป้าเป็นคริสเตียโนโรนัลโด นะครับก็ เกมนี้นะครับโดยรวมเลยนะครับเมนยู เผลอๆดีกว่าอาร์เซนอลด้วยซ้ำนะครับอาร์เซนอลเนี่ยไม่ได้ดีเลยนะครับอาร์เซนอลเนี่ยนะครับเนาะเมนยูบีบนิดหน่อยเนี่ยอาร์เซนอลก็เสียบอลแล้วนะครับใช่เนาะก็คือแบบว่าเหมือน ยังไงอะเหมือน วันเนี้ยการเล่นของเมนยูเนี่ยเหมือนมันมาแก้ทางอาร์เซนอลนะครับทั้งที่คือแบบยังไงอะมันก็ไม่ได้แบบว่าเมนยูก็ไม่ได้แบบว่าดีขนาดนั้นแต่ว่าคือผมบอกไปนะครับว่าอาร์เซนอลเนี่ยเขามีทรงนะครับเนาะเมนยูเนี่ยไม่มีมาพูดประมาณนี้ว่าอาร์เซนอลเนี่ยรังนิกเอ้ยไม่ใช่รังนิกอาร์เตต้าเนี่ยเหมือนทำมานานแล้วแต่รังนิกแบบมันเข้ามามันเมนยูไม่ได้แบบว่าอยู่มันไม่ได้แบบเป็นทีมที่แบบว่าระบบมันชัดเจนมาแต่อาร์เตต้าเนี่ยเขาสร้างมานานแล้วนะครับสร้างระบบที่แบบว่านะต่อบอลอะไรแบบเนี้ยแต่เหมือนวันนี้อาร์เซนอล ไม่รู้ว่าเมนยูบีบเมนยูไม่ได้ pressing ดีนะครับแต่ว่า เหมือน pressing นิดหน่อยอาร์เซนอลก็เสียนะครับอาจจะเป็นเพราะแบบเฉพาะนั้นนี้ด้วยที่อาร์เซนอลพลาดอะไรแบบนี้นะครับคือวันนี้อาร์เซนอลไม่ได้ดีเลยนะครับ เนาะแต่ว่าเป็นเมนยูนะครับที่เกมรับรั่วนะครับนะครับเนาะพูดถึงเรื่องเกมรับรั่วก่อนนะครับคือเมนยูเนี่ยเสียตั้งแต่นาทีที่3นะครับเนาะใช่คือเสียเร็วไปนะครับหนึ่งเสียเร็วมันเป็นอะไรที่แบบท้อนะครับการที่เสียเร็วมันเป็นอะไรที่ท้อนะครับเนาะฉะนั้นมันยากนะครับเนาะหนึ่งคือเสียเร็วนะครับเนาะแล้วก็ลูก2เนี่ยก็ไปเสียจุดโทษนะครับเนาะจังหวะนี้เอาจริงตอนแรกยิงเข้าไปแล้วแต่ว่า เป็น ซาก้านะครับที่โดนอเล็กซ์เตเลสทำฟาวล์แล้วก็เป็นจุดโทษนะครับใช่เอาจริงๆเข้าไปแล้วล้ำหน้านะครับแต่ว่าก็ย้อนมาให้เป็นจุดโทษนะครับใช่เนาะนะครับก็นั่นแหละ ไอผมลืมพูดถึงลูกหนึ่งนะครับลูกหนึ่งเนี่ยเป็นจังหวะที่โอเดกาดเอ้ยไม่ใช่ซาก้านี่แหละนะครับเนาะเบอร์นิดนึงคือแบบโอ้โหท้อมากนะตอนนี้เนาะซาก้าปั่นนะครับไปติดเซฟดิชาแต่ว่าก็ไม่พ้นนะครับโดนนูโน่ตาวาเรสเนี่ยมาซ้ำเข้าไปนะครับผมก็ 2-0 เนาะนะครับแต่ว่าโดนจุดโทษนาทีที่32นะครับเนาะเมนยูตีไข่แตกได้ในนาทีที่34นะครับจังหวะนี้เป็นมาติชนะครับตัดบอลนะครับเนาะแล้วก็ให้โรนัลโดยิงนะจังหวะนี้โรนัลโดเก่งนะครับดีครับดีนะครับจังหวะนี้ นะครับแล้วก็จบครึ่งแรก 2-1 นะครับครึ่งหลังเนี่ยยิ่งชัดเจนเลยว่าเมนยูเนี่ยดีกว่าอาร์เซนอลนะครับเนาะใช่เมนยูมาวันนี้นะครับก็แบบว่าคือไม่ได้แบบว่าเมนยูก็ไม่ได้เล่นดีแต่เหมือนอาร์เซนอลเนี่ยพลาดจ่ายบอลเสียง่ายนะครับเมนยูก็บีบได้ดีแล้วก็หาโอกาสได้นะครับใช่นะครับจนไปได้จุดโทษนะครับเนาะ นะครับจังหวะนี้เนาะเป็นจังหวะแฮนด์บอลนะครับมาติดโหม่งไปโดนทางด้านของนูโน่ตาวาเรสเนาะครับเนาะไปโดนมือนะครับแล้วก็เป็นจุดโทษนะครับเนาะแต่ว่าบรูโน่ยิงไม่เข้านะครับ เนาะนะครับนาทีที่57เนาะนะครับคือแบบบรูโน่ยิงไม่เข้าอ่ะนะครับใช่เนาะซึ่งนะครับสิ่งที่น่าสนใจแน่นอนเลยคือทำไมโรนัลโดไม่ยิงนะครับเนาะ ผมก็สงสัยเหมือนกันเพราะว่านะครับ คือเข้าใจไหมว่า บรูโน่เนี่ยเขาเป็นคนที่แม่นมากๆนะครับเขาเป็นคนที่ยิงจุดโทษแม่นมากๆเนาะ ก่อนหน้านั้นนะครับก่อนหน้าที่โรนัลโดจะมาเนี่ยนะครับเนาะบรูโน่ก็ยิงมาตลอดใช่ไหมนะครับจนโรนัลโดมาเนี่ยคนก็แซวกันบอกโอ้โรนัลโดแบบต้องได้ยิงจุดโทษแน่นอนแต่ผมอ่ะก็แบบผมก็แบบเถียงนะตอนนั้นผมก็แบบบอกว่าอยากให้บรูโน่ยิงเพราะบรูโน่อยากยิงแม่นถ้าเอาความคมเอาสถิติเปอร์เซ็นต์อะนะเปอร์เซ็นต์การยิงเนี่ยโรนัลโดเยอะกว่าโรนัลโดด้วยซ้ำนะแต่อาจจะเป็นเพราะจำนวนนะครับจุดโทษมันน้อยกว่านั่นแหละแต่ว่าแบบว่าถ้าเอาความแม่นเปอร์เซ็นต์เขาเยอะมากนะบรูโน่เนี่ยเหมือนทั้งอาชีพเนี่ยนะครับเคยพลาดอยู่ครั้งเดียวนะครับเนาะก่อนที่จะย้ายมาเมนยูเคยพลาดครั้งหนึ่งนะครับเนาะพอย้ายมาเมนยูไม่เคยพลาดเลยจน แอสตันวิลล่านะครับเนาะแอสตันวิลล่านั้นๆยิงข้ามคานนะครับเนาะนะครับ มาร์ติเนสก็มาเต้นนะครับผมเนาะใช่นะครับยิงข้ามคานไปเนาะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยที่บรูโน่พลาดครั้งนั้นครั้งแรกเนี่ยก็เป็นโรนัลโดมานะครับตลอดเนาะนะครับซึ่งแต่พอมาเป็นนัดเนี้ยนะครับดันกลับมาเป็นบรูโน่นะครับเนาะคือถ้าบรูโน่มาตลอดนะครับ บรูโน่ไปพลาดนัดแอสตันวิลล่านะครับแต่ก็เป็นบรูโน่มาตลอดเนี่ยนะครับผมจะไม่ว่าเลยนะครับ เนาะแต่ว่าพอมาเป็นนัดเนี้ยดันเปลี่ยนกลับมาเป็นบรูโน่นะที่ก่อนหน้านี้มันเป็นโรนัลโดมานะครับเข้าใจไหมคือมันเป็นอะไรที่แบบมันจะทำให้สับสนนะครับมันจะความมั่นใจมันก็จะไม่ได้เพราะว่าคือมันควรจะ fix มาแล้วนะครับเรื่องคนที่รับหน้าที่ยิงจุดโทษนะครับตอนนี้มันกลายเป็นเหมือนยุคโอเล่นะครับช่วงที่บรูโน่ยังไม่ย้ายมาตอนนั้นอ่ะโอเล่เขาให้แรชฟอร์ดกับป็อกบาเนี่ยคุยกันเองนะครับสองคนเนี้ยแบบว่าเอ้ยใครมั่นใจก็ยิงไปนะครับใช่อะไรประมาณนี้ซึ่งมันไม่ดีนะครับแบบนี้ยังไงมันควรจะ fix ไว้แล้วนะครับผม เนาะนะครับเป็นโรนัลโดก็เป็นโรนัลโดไปเป็นบรูโน่ก็เป็นบรูโน่ไปนะครับเนาะนะครับมันเลยแบบทำให้แบบว่าเนี่ยนะครับเนาะ <laughs> แต่ถ้าบรูโน่ยิงลูกนี้เข้าไปมันก็จบเนาะจะเป็นใครยิงก็ไม่เป็นไรแต่แบบพอมันไม่เข้าอ่ะเราก็ต้องมาดูว่าทำไมนะครับใช่คือมันแบบไม่ควรอะยังไงมันควรจะ fix มาแล้วนะมันก็เคยมีที่แบบว่าอย่างโรนัลโดเนี่ยแบบว่าสมัยอยู่มาดริดเนี่ยผมจำได้เลยนะครับยิงไป2ลูกแล้วนะครับเนาะแล้วก็ได้จุดโทษถ้ายิงเข้าก็จะเป็นแฮตทริกเนาะแต่ว่าโรนัลโดก็ไม่เอานะครับเนาะโรนัลโดก็ ให้เบนเซม่ายิงเพราะเบนเซม่าไม่ได้ยิงมานานอยากให้เรียกความมั่นใจอะไรแบบเนี้ยนะครับซึ่ง ถ้าโรนัลโดทำแบบเนี้ยกับบรูโน่มันไม่ใช่เพราะว่าการที่ทำแบบนี้ได้มันต้องเป็นสถานการณ์ที่แบบชิลแล้วนะครับผมเนาะใช่แต่ว่าอันนี้แบบว่าบรูโน่แบบเนี่ยแล้วก็แบบมาให้บรูโน่ยิงนะที่มันเป็นลูกที่สำคัญมากๆลูกที่จะต้องตีเสมอนะครับเนาะหรือโรนัลโดไม่มั่นใจนะครับมันก็ <laughs> คนแบบระดับโรนัลโดมันไม่มั่นใจมันก็เหมือนแบบมันอาจจะพูดยากเนาะนะครับใช่เนาะแล้วก็คือถ้าไม่มั่นใจแต่ว่าอย่างเขาก็เพิ่งยิงลูกแรกมานะครับใช่เนาะคือถ้าสมมติไม่มั่นใจเพราะแบบสภาพจิตใจแบบเรื่องลูกอะไรแบบนี้นะครับเนาะก็แบบเข้าใจได้แต่เขาก็เพิ่งยิงลูก 1-0 มานะครับฉะนั้นแบบมันก็ควรจะให้โรนัลโดยิงไปนะครับ เนาะแต่อย่างว่าแหละถ้ายิงเข้าไปมันก็ไม่ต้องมาเถียงกันนะแต่ว่าอันนี้ก็ยิงไม่เข้านะครับผมเนาะนะครับก็บรูโน่แสดงให้เห็นถึงความไม่มั่นใจเลยนะจังหวะนี้คือแบบหลอกได้แล้วนะครับถ้าขย่องยิงนะครับของจอร์จินโญ่นะครับบรูโน่เขาก็ทำได้ดีมาตลอดนะแต่ลูกนี้ชนเสานะมันก็ คือแบบ อย่างที่ผมบอกไปว่าช่วงนี้บรูโน่ไม่มั่นใจจริงๆเป็นอีกคนนึงที่ควรพักนะครับเนาะเช่นเดียวกับแม็กไวร์นะครับเป็นคนที่แบบไม่มั่นใจจริงๆนะบรูโน่นะครับผมเนาะแล้วก็เมนยูก็เสียลูกที่3นะนาทีที่70นะครับ 3-1 เนาะจังหวะนี้การเนชาก้าก็เป็นการที่แบบเมนยูก็แบบเข้ากันช้าแล้วก็เป็นบรูโน่พลาดด้วยนะบรูโน่พลาดแล้วก็จังหวะนี้ให้เวลาชาก้าง้างนานไปนะครับเนาะแล้วก็ยิงไกลเข้าไปลูกนี้ก็สวยนะครับผมแล้วก็ 3-1 นะครับจบเกมนะครับก็นั่นแหละอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าวันนี้อาร์เซนอลไม่ได้ดีนะครับอาร์เซนอลไม่ได้ดีแค่เมนยูเนี่ยเกมรับแย่นะครับเนาะแล้วก็ ลูกนั้นจริงๆนะครับบรูโน่เนี่ยมันเป็นลูกที่เปลี่ยนเกมเนาะใช่นะครับเนาะก็เป็นความผิดพลาดนะครับของบรูโน่ด้วยแล้วก็ทางทีมก็ไม่ค่อยมั่นใจด้วยแหละนะครับ ใช่เนาะเป็นความไม่มั่นใจนะครับแล้วก็แบบเป็นความ ที่แบบปัญหาที่มันมีมาอยู่แล้วนะครับใช่เนาะ นะ <laughs> ครับ ประมาณนี้ นะครับผมเนาะมาให้คะแนนนักเตะกันเลยดีกว่านะครับ ผมลืมพูดจังหวะหนึ่งมันมีจังหวะหนึ่งที่เมนยูก็ควรได้จุดโทษแล้วนะจังหวะที่เป็นใครไม่รู้ว่าเป็นไว้ป่ะนะครับไม่รู้ว่าผมจำไม่ได้เหมือนกันนะคือแบบว่าล้มไปแล้วแบบมือแบบบอลไปโดนมือนะจังหวะนั้นก็ควรจุดโทษจังหวะนั้นมันแค่ 1-0 เองนะจังหวะ 1-0 แล้วแบบจังหวะนั้นมันโดนมือก็ควรจะเป็นจุดโทษนะครับควรแบบถ้าสมมติได้จุดโทษตั้งแต่ตอนนั้นก็อาจจะ 1-1 ได้อะไรก็ไม่รู้นะครับใช่ก็เป็นความไม่ยุติธรรมของพรีเมียร์ลีกนะครับมันก็เป็นช่องโหว่ที่แบบมีมาอยู่แล้วนะครับใช่ เนาะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเนาะเหนื่อยนะครับเนาะ ให้นักเตะนะครับ DKR ให้ 5.5 นะครับผมเนาะก็ช่วยเซฟแล้วนะครับแต่ว่าไม่ไหวจริงนะครับโดนไป3ลูกนะครับอเล็กเตลเลสนะครับวันนี้รั่วมากๆนะครับผมเนาะใช่แล้วก็เปิดบอลอะไรใช้ได้อยู่แต่ก็นะครับรั่วนะครับอเล็กเตลเลสให้5นะครับเดียโก้ดาโลให้ 5.5 นะครับผมเนาะก็เกมรับรั่วเหมือนกันแต่ว่าวันนี้เติมเกมใช้ได้อยู่นะครับมีโอกาสยิง2ครั้งลูก1ชนคานลูก2นี่ติดเซฟแรนเดลไปชนเสานะครับคือแบบได้ลุ้นมากๆเลยนะครับผมเนาะ วารานกับเดียวให้5ทั้งคู่นะครับก็มันไม่ดีอะเนาะด้วยความที่เกมรับวันนี้รั่วมากๆแล้วทำให้ทั้งสองคนก็ไม่ได้เป็นวันที่ดีของทั้งสองคนนะครับผมมาติชนะครับช้าไปแต่ว่าก็ยังเหมือนเดิมแหละผมพูดตรงนั้นแล้วนะเก่งมากๆนะครับมาติชเนี่ยนะครับเก่านะครับแต่ว่าก็เห็นถึงความช้าจริงๆนะนัดนี้เนาะ ใช่แต่ก็ไม่ได้พลาดอะไรนะมาติชวันนี้นะมาติชผมให้ 5.9 แล้วกันนะครับแม็กซ์มินีให้5นะครับผมเนาะเอ้ยให้ 5.5 แล้วกันเนาะนะครับก็คือแบบพละกำลังอะไรใช้ได้อยู่แล้วแต่ว่าแน่นอนว่าแม็กซ์มินีจ่ายบอลอะไรไม่ดีนะครับใช่นะแต่วันนี้ก็ดีขึ้นนะการจ่ายบอลแบบมีแบบจ่ายบอลให้มันถูกต้องมากขึ้นแต่ว่าก็ยังไม่ดีพอนะสำหรับแม็กซ์มินีเนาะนะครับบรูโน่นะครับให้4แล้วกันเนาะนะครับใช่เนาะก็ไม่ได้อยากจะซ้ำเติมอะไรแต่ว่าเป็นวันที่ไม่ดีจริงๆนะครับเรื่องยิงจุดโทษด้วยแล้วก็วันนี้ก็จ่ายบอลเสียเยอะแล้วก็ช่วงหลังๆมาบรูโน่ไม่มั่นใจนะครับเนาะใช่ควรพักไปนะครับ เนาะถ้าพักไปอาจจะดีขึ้นผมมั่นใจเลยบรูโน่เป็นนักเตะที่เก่งมากๆนะครับซานโชนะครับให้ 5.7 แล้วกันเนาะนะครับก็ถือว่า ใช้ได้อยู่มันมีช่วงที่ดีแล้วก็ช่วงที่หายไปนะครับอีลังกาก็มีโอกาสยิงอยู่ 2-3 ครั้งนะครับผมเนาะก็อาจจะควรจะยิงได้ดีกว่านี้แต่ก็ไม่เท่าไหร่นะครับคือผมว่าก็ค่อนข้างชอบอีลังกาเนาะใช่นะครับผมเขาทำได้ดีที่สุดของเขาอะนะครับอีลังกาเนี่ยเนาะนะครับอีลังกาผมให้ ให้6เลยแล้วกันอีลังกาให้6เลยแล้วกันเนาะใช่นะครับรู้สึกว่าแบบว่านะครับชอบเนาะโรนัลโดให้ 6.5 ครับโรนัลโดเนี่ยเอาจริงตั้งแต่โรนัลโดย้ายมาเนี่ยมันไม่ค่อยมีนัดที่โรนัลโดเล่นดีแบบเหมือนนัดเนี้ยนะครับใช่โรนัลโดมีแฮตทริกมีอะไรแต่ว่านัดที่มีส่วนร่วมกับเกมเยอะๆไม่มีนะครับใช่ก่อนหน้านี้ก็ <laughs> ถ้าพูดตรงๆก็แบบว่าเหมือนที่แบบแฟนเมสซี่ชอบแซะว่าแบบรอยิงอะนะครับก็จริงแหละนะครับใช่แต่ก็คือไอการรอยิงแต่แบบถ้ายิงได้มันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับมันก็เป็นสไตล์เนาะใช่นะครับผมนะถึงจะรอยิงอะไรแต่มันก็ ยิงได้ใช่ไหมแล้วโรนัลโดก็ยิงได้เยอะนะครับเนาะฤดูกาลนี้ก็ถือว่ายิงได้เยอะตามมาตรฐานเขาแต่ว่านัดเนี้ยเป็นนัดที่เล่นดีมากๆนะโรนัลโดอ่ะจริงเล่นดีมากนะครับคือแบบว่านอกจากแบบยิงได้หนึ่งแล้วก็ยังแบบว่าจังหวะแบบว่าครองบอลนะครับจ่ายบอลนะครับแล้วก็แบบว่าจังหวะพิงบอลพักบอลนะจังหวะพักบอลนะเป็นกองหน้าที่แบบดีนะครับโรนัลโดวันนี้เนาะนะครับ ตัวสำรองนะครับผมขอไม่ให้คะแนนทุกคนเลยแล้วกันเนาะเพราะว่า1คือขี้เกียจนะครับ2ก็คือลงไปไม่ได้ทำอะไรสักคนนะครับเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะพูดถึงเรื่องตารางคะแนนนะครับผมเราก็ลืมๆไปแล้วกันเนาะเรื่อง top 4นะครับเพราะว่าตอนนี้ตามอาร์เซนอลอยู่6แต้มนะครับแล้วก็เราแข่งมากกว่า1นัดด้วยนะครับผม เนาะฉะนั้นก็ลืมๆไปนะครับแล้วก็ ตอนเนี้ยเรายังมีลุ้นอยู่นะครับผม นะครับยังมีลุ้นแต่ว่าเป็นลุ้นคอนเฟอเรนซ์นะครับโหขนาดคอนเฟอเรนซ์ยังต้องลุ้นเลยนะนะครับลุ้นกับเวสต์แฮมนะครับเพราะว่า ถามว่าทำไมเราไม่ลุ้นยูโรป้าเพราะว่าตอนเนี้ยนะครับผมไม่รู้ผมเข้าใจถูกหรือเปล่านะแต่ว่าตอนเนี้ยที่4ได้ไปยูฟ่านะครับที่5ได้ไปยูโรป้าที่6ได้ไปคอนเฟอเรนซ์นะครับใช่ฉะนั้น เมื่อก่อนเนี่ยที่5ที่6ได้ไปยูโรป้าใช่ไหมแต่ว่าพอมันมีคอนเฟอเรนซ์เข้ามาทำให้ที่6เนี่ยไปคอนเฟอเรนซ์นะครับ เนาะซึ่งตอนเนี้ย top ที่4จริงๆเนี่ยมีแค่อาร์เซนอลกับสเปอร์ที่ลุ้นอยู่นะครับเนาะถ้าเอาแบบตามเนี่ยนะถ้าเอาตามเรื่องแบบว่าเขาเรียกอะไรเรื่องความเป็นจริงอะนะครับไม่ใช่ตามทฤษฎีอะเรื่องความเป็นจริงอะมันเหลือแค่อาร์เซนอลกับสเปอร์ที่ลุ้นกันนะครับซึ่ง ทีมที่ไม่สมหวังนะครับเนาะสองทีมเนี้ยนะครับอาร์เซนอลกับสเปอร์ทีมไหนที่ไม่ได้ไปยูฟ่าก็จะได้ไปยูโรป้านะครับเนาะเข้าใจปะเข้าใจนะครับเนาะฉะนั้นเมนยูเราเนี่ย ไม่น่าจะได้ที่5แล้วนะครับแล้วก็ต้องมาลุ้นที่6กับเวสต์แฮมเนาะซึ่งเวสต์แฮมเนี่ยตอนนี้แข่งน้อยกว่าแมนยู1นัดแล้วตามแมนยูแค่2แต้มฉะนั้นถ้าเวสต์แฮมชนะเนี่ยนะครับเนาะก็เวสต์แฮมก็จะแซงแมนยูนะครับลูกได้เสียเวสต์แฮมก็ดีกว่าด้วยนะครับเนาะฉะนั้นก็ ถือว่าลุ้นแบบหนักๆเลยเหมือนกันเนาะนะครับลุ้นกับเวสต์แฮมสำหรับเรื่องของที่7นะไปคอนเฟอเรนซ์เนาะนะครับก็มาลุ้นกันนะครับผมว่าจะได้ไปคอนเฟอเรนซ์ไหมนะครับยังไงไปคอนเฟอเรนซ์ก็ดีกว่าไม่ได้ไปเลยนะครับเนาะแล้วก็ถ้าไม่ได้ไปคอนเฟอเรนซ์เราก็ค่อนข้างเป็นเต็งแชมป์แบบสูงนะครับโอกาสเป็นแชมป์สูงเพราะว่าคอนเฟอเรนซ์โอ้โหคอนเฟอเรนซ์มีแต่ทีมอะไรไม่รู้นะครับใช่ผมเห็นอยู่นะครับเนาะทำที่สเปอร์ไปปีนี้แต่สเปอร์ตกรอบแรกเนาะนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะนะครับ เหนื่อยนะครับแต่ก็นั่นแหละเนาะอย่าไปเครียดอะไรมากนะแฟนแมนยูทุกคนเนาะใช่นะครับเราอย่าแบบไปแบบว่าเครียดอะไรมาก <laughs> นะครับประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ครับกดไลค์กด subscribe ใจให้ผมถึงจะประมาณนี้ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ